บทแผ่เมตตาสั้นๆ แต่อานุภาพมหาศาลยิ่งนัก บทแผ่เมตตาของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านใดที่แผ่เมตตาเป็นประจำอยู่แล้ว ก็จะพบแต่ความเจริญรุ่งเรือง หลวงปู่ท่านได้บอกว่า ในบางครั้งดวงวิญญาณเขาก็มีเวลาน้อย ที่จะมารอบทแผ่เมตตายาวๆไม่ได้ หลวงปู่ท่านเลยมอบบทแผ่เมตตาแบบสั้นๆ แต่มีอานุภาพมหาศาล เวลาที่เราจะไปไหนมาไหน เห็นหมาแมวอยู่ข้างถนน อยากแผ่เมตตาสงเคราะห์เขา ก็ให้ตัวเรา รวบรวมบุญของตัวเองก่อน แล้วค่อยๆแผ่เมตตาออกไปว่า พุทธังอนันตัง ธัมมัง จักกวาลัง สังฆังนิพพานะ ปัจจโยโหตุ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ถ้าเห็นคนทุกข์ยาก เห็นสัตว์ที่ลำบาก ให้นึกถึงหน้าหลวงปู่ดู่เอาไว้ แล้วก็สวดแผ่เมตตาพระคาถานี้ออกไป นอกจากพวกเขาเหล่านั้นจะได้บุญกุศลที่เราได้แผ่เมตตาออกไปแล้ว จิตใจของเราก็จะเปรียบด้วยความสุข มีพรหมวิหารในจิต ส่งความดีให้เราได้ตลอดเวลา